Malai ก็ขอด่าวนๆเหมือนเดิมนะ เพราะว่าโครงสร้างของไอ้รัตนโกสินทร์ไอ้สัตว์ทองด้วงเนี่ยมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะโดยเฉพาะชนชั้นปกครองนะคะ
ครับ
มีเปลี่ยนแปลงอยู่นิดหน่อยก็คือเยาวชนรุ่นใหม่ที่ไม่สยบยอมค่ะนะคะสองร้อยกว่าปียังไงเดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่รู้ว่าคนไทยจะรู้ตัวหรือเปล่านะคะ มีแต่พวกที่อย่างอย่างพวกเราๆเนี่ยโอเคนะที่ว่าเออคนรุ่นใหม่จริงๆที่ใจสู้จริงๆนะคะ
อืม
แล้วช่วงเนี้ย Malai ดูเพจนะมีอยู่หลายเพจนะตอนเนี้ยที่มันรายงานไอ้ชื่อแซ่ของบรรดาลูกหลานเจ้านางเมียเก็บเมียน้อยอันต่ำตมกะลีวังของไอ้กษัตริย์จักรีนะนะ
ครับ
ไอ้ตระกูลขี้เย็ดเนี่ยวันๆมันไม่ทำอะไรนะสองร้อยกว่าปียังไงเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้นเดินสายเย็ดทั่วราชอาณาจักรทั้งๆที่ในวังน่ะสนมไอ้เจ้าจอมเนี่ยเป็นร้อยตั้งแต่ไอ้ทองด้วงจักรีตัวที่หนึ่งจนถึงไอ้ซางหีรอสี่ธรรมยุทธจีวรบินนะ
อืม
ไอ้เนี่ยหนึ่งถึงสี่เนี่ยมันจะเอาบรรดาเมียน้อยกับเจ้าจอมหม่อมทั้งหลายเนี่ยเอามากองรวมกันไว้ในซ่องวังหลวงแล้วก็เวียนกันไปเย็ดนะเดือนหนึ่งไม่ครบคนค่ะนะไอ้หน้าหีนี่แหละค่ะทรงงานโคตรพ่อโคตรแม่มันและสมัยนั้นเนี่ยเด็กสิบสอง
อืม
สิบสาม สิบสี่เท่านั้นนะที่มันจับมาทำเมียเนี่ยแล้วเมียแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีลูกให้มันนะเป็นสิบคนบางบางคนน่ะมีลูกสิบหกคนน่ะไอ้สัปปะโดนนะ
อืม
ลูกหลานไอ้ทองด้วงเนี่ยมันจำชื่อจำหน้าลูกเมียมันได้หมดไหมถามจริงฮะแต่ละคนเนี่ยชื่อยาวเป็นวรรคเป็นเวรเป็นกิโลนะแค่ชื่อเล่นมันยังไม่มีปัญญาจะจำนะมันถึงได้เอาลูกหลานมันมาเย็ดนะเอาลูกพี่ลูกน้องพ่อเดียวกันมาเย็ดสนั่นโลกเนี่ยแล้วฝรั่งมังค่าเข้ามาค้าขายนะก็ต้องเข้าวังทั้งนั้นใช่ไหมมาจ่ายค่าตงมีหรือที่เขาจะไม่เอาไปนินทาแล้วนางแหม่มแอนนาเนี่ยมันก็ต้องทำมาหาแดกใช่ไหมล่ะ
อืม
ต้องรักษาหน้าตาชื่อเสียงของความเป็นครูบาอาจารย์นะเขียนหนังสือออกมาแล้วยังไม่ค่อยอัปรีนะแต่ถ้ามองดีๆอ่านดีๆแล้วอ่ะก็จะรู้ว่าเขาก็ไม่ได้ชื่นชมอะไรแต่ตระกูลเฮียนี่ยังรับไม่ได้สั่งห้ามฉายห้ามขายหนังสือแอนนาแอนด์เดอะคิงขี้เย็ดเนี่ย ความจริงที่ยิ่งไอ้ความจริงนะวังมันยิ่งใหญ่นะแต่ยั้วเยี้ยไปด้วยลูกเจ้าจอมหม่อมและกะรีวังเนี่ย ไอ้จุลจอมบ้าหีดีเดือดเนี่ยไอ้ล่อห้าเนี่ยก็เลยสร้างวังทุกที่ที่มันไปติดสัตว์ติดหญิงนะบางวังเนี่ยก็สร้างเอาใจเมียหลวงตอนแรกๆอะแต่พอนานวันไปก็เอาใจเมียน้อยอะปรนเปรอเต็มที่เหมือนไหมฮะ แต่นางดารารัศมีเนี่ยนะมันสร้างวังของมันเองนะพ่อมันนะเอาเงินไปให้ถึงสยามนะแสดงว่าไอ้จุลจอมบ้าหีมันก็ไม่ได้พิศวาสอะไรมากไอ้หน้าหีนี่มันไปปล้นล้านนา ปล้นแบบหน้าด้านๆนี่แหละล้านนาเนี่ยตอนนั้นน่ะรวยป่าไม้นะแถมเจอน้ำมันเป็นที่แรกของกาลาบุรีนะแล้วลูกทาสโลกสวยเนี่ยมันเพ้อว่าแม้รักเจ้าดารารัศมีอย่างง้นงี้นะรู้ทั้งรู้ไอ้รอห้าบ้าหีตระกูลเฮียเนี่ยมันกลัวเมียที่สุดแล้วมันเพิ่งมาแข็งข้อกับเมียมันตอนมันแก่ใกล้ตายนั่นนั่นน่ะ
อืม
เจออีอาบอีนางกิ๊กเอ่อกกออ่างห้าคนนะเข้าไปนะหลอนหีตายหาตอนอายุน้อยกว่าไอ้ซางหีโอค่ะนะอีอิ่มอีเอิบอีอาบอีเอื้ออีอ้อนอีเอื้อนเนี่ยนะหรือแม้แต่ หรือแม้แต่กรณีกำไลมาศของอีนางสดับละดาวันเนี่ย มันน่ะนั่งเรือไปยุโรปไปเหมาเพชรเหมาทองเป็นถาดเป็นเข่งแจกจ่ายเมียน้อยเมียหลวงพอตายหาไปอีสาวภาผ่องศรีก็ยึดเพชรคืนเหลือแต่กำไลตะปูบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไว้ให้อีนางสดับไว้ดูเป็นต่างหน้านะแล้วช่างทองในวังเนี่ยฝีมือประณีตจะตายนะรักนิรันดร์ค่ะเมียร้อยร้อยห้าสิบสี่คนรักหมดใจมันใช่หรือว่าฮะไอ้พวกขี้เย็ดและแต่ละคนนะลูกเต้าเนี่ยเยอะแยะเป็นโหลๆแล้วได้วังครบทุกคนนะและแต่ละวังจะมีชื่อเสมือนวังประจำตำแหน่งนะดูสิมันเอาเงินคนไทยไปแล้วถ้าคนไทยนะขยันไปเสาะหาดูใน
นั่น
Google YouTube นะแล้วบางช่องนะมีโชว์แผนผังของอิสนมเนี่ยไอจุลจอมบ้าหีแล้วบางช่องยังมีรูปวังนะประกอบด้วยนะสร้างจากเงินทาสไพร่ทั้งนั้นสมัยไอจุลเออสมัยไอจุลจอมเลิกผ้าเนี่ย
อืม
เงินบาทแข็งมากนะคะพี่น้องนะมันจ้างวิศวกรชาวฝรั่งเศสและชาวยุโรปมาสร้างทางรถไฟไปเชียงใหม่เจาะอุโมงค์ลำปางกับขุนตาลเนี่ยใช้เงินมหาศาลนะเพราะต้องการจะขนไม้สักไม้แดงไม้มะค่าจากเชียงใหม่เชียงรายน่านแม่ฮ่องสอนค่ะไม่ใช่ว่าโครงการรถไฟไอจุลจอมบ้าหีนี่มันจะมีพระมหากรุณาธิคุณส้นตีนอะไรกับประชาชนนะทาสไทยสมัยนั้นนะไม่มีปัญญาไม่มีเงินติดตัวค่ะนอกจากพวกขุนนางและชนชั้นปกครองเท่านั้นค่ะเหมือนกันจนถึงทุกวันนี้นะแล้วรถไฟหัวจักรนี่ก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้นะไอ้พวกบ้าหีแม่งแต่ละคนนี่ตายหาเจอวางยาทั้งนั้นตายหาตายโหงทุกคนไอ้ตระกูลอัปรียิ่งไอ้สัตว์ตัวที่หกนะก็เหี้ยนะไอ้บิดาเสือใบค่ะต้นเหตุของความเจ๊งพินาศของประเทศไทย ขังเมียจนตายโหงคาวังเพราะรำคาญปลดเมียเพราะหึงองครักษ์แล้วก็ไม่เอาพี่ไม่เอาน้องสักคนนะผลสุดท้ายก็ตายเพราะน้องกับญาติวางยาค่ะไอ้โรคจิตวิตถารนี่จนราชวงศ์รับไม่ได้ต้องส่งไปอยู่นรกกับไอ้จุลจอมบ้าหีกับอีสาวภาที่บ้าสมบัตินะอีเหี้ยนี่อีนางอีนางเจ้าตำรับยึดทรัพย์เมียน้อยและวางยาเด็กน้อยค่ะอีสาวภาผ่องศรีตระกูลอัปรีมันสีกบาลและใช้ความหน้าด้านหน้าทนปลอมประวัติศาสตร์แต่งประวัติศาสตร์ไว้หลอกควายขนาดพี่น้องมันที่ไม่ได้ขึ้นเป็นราชาเนี่ยถ้าไม่สวามิภักดิ์กับมันน่ะอย่าหวังว่าจะได้ดีนะแล้วดูซิมันอัปรีขนาดไหนนี่รวมทุกตัวเลยนะตั้งแต่ไอตัวที่หนึ่งจนถึงตัวที่สิบไอตัวที่เก้านี่ยิ่งก็ใช่ย่อยนะจิกหัวเมียรัชกาลที่เจ็ดยาจกราชายาจกนะอีนางรำไพพันนีเนี่ยมากราบตีนอีสังวานแซ่ปอพูดไปหลายครั้งแล้วนะ
เออ
อีลูกเจ๊กขายก๋วยเตี๋ยวเรือท่าช้างนะมารดาสุดที่รักของตัวเองเนี่ยและแม้แต่ตระกูลเนี่ยเอง ไอตระกูลขี้หีนะมันสุดติ่งจริงๆค่ะเอาสายรอเจ็ดมารับใช้ใต้ตีนด้วยนะ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ไอสัตว์พีเสด็จราชนีเนี่ยคุมยาเหนือจนจนถึงภาคกลางตอนบนน่ะนะ
อืม
มันจะกะจะให้แก่ตายคาไร่ฝิ่นนะไอ้ชาติหมาไอ้เหี้ยเนี่ยและไอ้บอดเนี่ยนะบิดาทุกสถาบันจริงๆนะเอาสายลำดับต้นๆของคู่ชิงบัลลังก์นะมากราบเท้าและลูกเต้ามันทุกคนนะ ไอ้รอห้าบ้าหีกับอิสวภาผ่องศรีเมียหลวงเนี่ยอยู่นรกตกนรกอเวจีไฟสุมซวงค่ะและบรรดาลูกอีช้างหลักเย็ดแต่ละตัวนะมันทำกับพ่อกับแม่มันได้เหี้ยมากนะ ไอ้หกหลงกระโปกนี่นินทาแม่ให้ชู้รักร่วมเพศนะอะ เขียนเป็นไดอารี่เลยนะทั้งๆที่แม่ตัวเองเนี่ยรักตัวเองที่สุดนะไอ้ตุ๊ดนี่มันรำคาญแม่ค่ะเอาทรัพย์สมบัติกับวังเนี่ยไปปลนเปลือให้ชู้รักนะห่มเพศตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าแล้วประเคนเผื่อแผ่จนถึงบรรดาญาติโกโหติกาเหมือนไอ้หอยเลยจนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีไอ้สัตว์หอยนี่นะวิทยายุทธล้ำเลิศกว่านิดหน่อยค่ะจัดหนักทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็เมียเก่าแล้วก็น้องสาวทั้งทุบทั้งเหวี่ยงทั้งผลักนะอีโสมอึ่งอ่างถึงกับนั่งเก้าอี้ล้อเข็นนะไอสัตว์บอดนี่เอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับแทบไม่ทันนะอีปากแดงนี่ยิ่งเด็ดสรติค่ะถึงกับเป็นผีบ้าเนี่ยกลายเป็นอีตองนวลได้เพื่อนๆเขาแชทที่หน้าแชทบอกเมื่อวานนะนี่แหละค่ะอีตองนวลแห่งเพิงพระนางกลางกลาบุรีนะอีน้อยก็ขาเป๋ไอไอจนเข้าเฟือกไอสัตว์หอยนี่มึงไม่เลือกจริงๆโกนหัวน้องนางศรีรัตน์กิ๊กของพี่พี่ขุนอีกนะจองจำอีก้อยแม่เล้าหายไปไหนแล้วอีอีอีแม่เล้านะกิ๊กสุดรักสุดหวงนะเด็ดดวงมากพ่อของไอสัตว์เคร้อยล้านไอสัตว์แมงดาวชิราลงกรณ์หลอนหีค่ะวันนี้ Malai พูดเร็วไปไปเดี๋ยวว่า Malai จะรีบร้องเพลงนะคะ
กำลังดีกำลังดีกำลังดีนะเออ
เออ Malai จะรีบร้องเพลงเพราะเพิ่งแต่งเมื่อเช้าพอดีนะคะเพราะว่าเออเพราะว่ามันมันมันจับน้องตะวันมันปล่อยน้องตะวันแต่เหลืออีกสิบกว่าคนใช่ไหมที่ยังไม่อันนี้นะ
โอ้มีเพลงตัวเองวันนี้อืม ครับยังเหลืออีกสิบคนนะเอออืม
และไอเคนะ มึงไปอีกนะมึงรู้ว่าป้าเป้าอยู่ตรงนั้นนะมึงไปหาเรื่องป้าเป้าใช่ไหมไอสัตว์นรกมึงเจอส้นตีนไงดีแล้วถ้าถ้าเป็นกูนะกูเอาหนังกระติกเลยยิงลูกตามึงนะ